さんでなな対にぐらい。
結構じゃあ。
うん。よんでよん対いちで最後
พี่หลวงครับเกมการชกวันนี้ของไคโตะเป็นยังไงบ้างครับพี่
よん対いち。
ก็หยุดไปนานด้วย แล้วก็ไปต่อยห่วงที่จะไปรัดกับเขา
อืม อืม
คือมันต้องผลักออก
ต้องตามเกมตามสไตล์ดันออกแล้วต่อยประมาณนี้
อ่าครับใช่ใช่ใช่พอไปห่วงไปไปรัดไปมัดกับเขาก็ก็ทำอะไรไม่ถนัด
อืม
แต่จังหวะเดินเดินเร็วไปเพราะมันต้องหาจังหวะที่จะต่อยพอเดินเร็วเร็ว
อ๋อ เดินเร็วไปทำให้ระบบการออกอาวุธในหลวมใช่ไหม
อ่าก็ ก็หล่นไปหมด
เกี่ยวเกี่ยวกับหยุดไปนานด้วยไหมครับพี่หลวง
ก็ก็มีมีส่วนครับเพราะหยุดไปนานก็หยุดไปหลายเดือนนะหยุดไปสี่เดือนสี่สี่เดือนประมาณสี่เดือน
กี่เดือนกี่เดือนครับ อืมสี่เดือนสี่เดือนนี่ถ้าเป็นมวยไทยมีห้ายกนี่มีผลเลย
อ่าอืม
แต่โดยรวมผลงานก็โอเคไหมพี่หลวง
ก็ ก็ต้องไฟหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
อืมเพราะว่ากลับกลับมาได้หายใจไฟต์หนึ่งแล้ว
อ่าใช่เพราะว่าเขาอยู่บ้านเขากับบ้านเรามีอากาศด้วยอะไรต่างๆก็ประมาณเกือบเดือนนะ
อืมเขามาเก็บตัวอยู่ค่ายเดชรักกี่วันครับพี่พี่หลวง เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างอย่างต่ำทุกไฟต์เลยใช่ไหม
อ่าก็ต้องต้องทุกไฟ
โดยรวมตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างครับพี่หลวง
วันนี้ก็เรื่องเป็นห่วงคือเรื่องเราไปห่วงไปห่วงมัดกับเขา
อืม อืมไปห่วงจับใน
เมื่อกี้เราเราให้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 ขวางอ่าวันนี้ไปห่วงไปห่วงปั้มกับเขา
ในขวาง อืมพอพอไป
แล้วจังหวะเรื่องเรื่องปั้มเรื่องอะไรเนี่ยคือโดยธรรมชาติต่างชาติเขาก็จะเทคนิคก็จะสู้สู้คนไทยไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืมถ้าเกิดพูดกันตามตรงก็ความความเป็นวงใน
อ่าอ่าอ่าครับ
ยังยังเป็นรองคนไทย
ใช่ครับใช่
แต่ถือว่าไคโตะก็ทำหน้าที่ได้ดีวันนี้พี่หลวง
ก็ดีครับก็ดีครับก็ขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ
ก่อนนี้ก็ไม่สำเร็จก็เป็นกำลังใจให้ครับพี่หลวงครับผมครับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ